มีแมงเม้าค่ะ
ครับผม
กระซิบมาว่าเคมีของภูมิกับน้ำตาลหรือไม้กับหนิงเนี่ย
ครับ
มันดูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันซะเหลือเกินแล้วชอบจริงไหม
ครับผม ชอบที่เขาเป็นคนเก่ง
เนี่ยรักไหม
<laughs> ชอบอย่างเดียวก็พอครับปลื้ม
9 ปีผ่านไปจนลูกเขาโตใหญ่ขนาดนี้แล้วสมองของอีดาวเท่าเดิมค่ะ
<laughs>
พอมารู้ว่าอ้าวอีนางจันยังอยู่ยังกลับมาคุยกับสามีเราอยู่
ไฟแค้นเลย
ไฟแค้นพุ่งขึ้นมาทันทีเลยตามไปตบถึงโรงงาน
มรสุมมาเลย
เปิดตัวตัวละครใหม่ผู้ที่จะมาไขความลับผู้ที่มาพร้อมกับสัมผัสวิเศษเข้ามาช่วยกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีของเจ้าหญิงได้หรือเปล่า สองแม่ลูกยองยองเมื่อกลายมาเป็นสองแม่ลูกเลเลร้ายกาจยิ่งกว่าเดิมพร้อมฟาดเอลดาผีฉันก็ไม่กลัวถ้ามาวุ่นวายกันนักก็เจอกันหน่อย การแก้แค้นของเจ้าหญิงมินพยูจะเริ่มร้ายกาจนางจะแก้แค้นเอาคืนกับทุกคนแม่ก้องจ้องจะเม้าท์